รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ลี่เขวนเหมนุ้ย หรือบังลี ชายวัย 52 ปี ผู้พิการทางการเห็น ผู้ช่วยแพทย์แผนไทย โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถนาทวี จังหวัดสงขลา แม้ดวงตาทั้งสองข้างของเขาจะมืดมิด แต่เขาคือผู้สร้างแสงสว่างในจิตใจให้กับใครหลายๆคน โดยเฉพาะผู้พิการในพื้นที่อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา หมวกอีกหนึ่งใบของบังลี คือการทำหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของชมรมคนนาทวีไม่ทอดทิ้งกัน ภายใต้การสนับสนุนจากโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถนาทวี และมูลนิธิชุมชนสงขลา เพื่อเป็นองค์กรประสานให้ความช่วยเหลือคนพิการในพื้นที่ทุกประเภท ได้มีโอกาสพัฒนาคุณภาพชีวิต
ชมรมคนนาวีไม่ทอดทิ้งกัน เราเห็นว่า พลเมือง ในอำเภอนาทวีเราเนี่ยครับ มีคนที่ต้องการให้ความช่วยเหลืออยู่เป็นจำนวนมาก คือ เรียกว่า คนพิการครับ จึงได้มาพบปะ รวมกลุ่ม เพื่อจะหาความช่วยเหลือ จากหน่วยงานต่างๆ เราก็ได้นัด คนพิการอำเภอนาทวี มารวมกลุ่มกันขึ้น เราก็บอกเหตุผลให้ฟังเกี่ยวกับความที่เราต้องการความช่วยเหลือจากชุมชน ผมในนามของ คณะทำงานคนหนึ่ง ก็ได้เสนอขึ้นว่าเราต้องมีชมรมสำหรับ คนพิการ เพื่อช่วยเหลือคนพิการโดยเฉพาะขึ้น ผม ก็ได้ รับเลือกตั้งให้เป็นประธานชมรมและก็ได้ตั้งชื่อขึ้นว่า ชมรมคนนาทวีไม่ทอดทิ้งกัน โดยอาศัยของคนพิการทุกคนมาเป็นกรรมการเป็นตัวแทนของตำบลต่างๆทั้ง10ตำบลของอำเภอนาทวี เป็นตัวแทนกรรมการ และก็ ประกาศว่าเราจะอาสาทำเพื่อคนพิการช่วยเหลือคนพิการของพวกเราให้มีความ อยู่ดีกินดี ตอนแรกๆนั้นนะครับ เราก็ ต้องเสียสละ ไม่มีรายได้ แม้แต่บาทเดียวนะครับ เราก็ต้องอาสา โดยที่ไปขอความร่วมมือประชาสัมพันธ์กับ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นเทศบาลนะครับ เพื่อเสนอโครงการ ของบประมาณสนับสนุนผ่านไป การประชุมต่างๆสถานที่ต่างๆนั้นเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ให้ใช้ ห้องให้ใช้สถานที่ ในการทำงานของเรานี้ครับ เราต้องวางแผนเพื่อจะออกไปเยี่ยมคนพิการเพราะว่าคนพิการนั้นเขา บางทีก็ มาไม่ไหว เป็นผู้พิการติดเตียงอะไรพวกนี้นะครับ เราต้องออกไปเยี่ยมทำแผนออกไปเยี่ยม เป็นรายตำบลไปนะครับแล้วก็บันทึกข้อมูลโดยที่เราได้แบบฟอร์มต่างๆจากโรงพยาบาลสมเด็จนะครับมาเป็น พี่เลี้ยง เป็นข้อเสนอแนะให้เรานะครับเราก็ทำงานได้จนสำเร็จ คุณ ดีนี่ครับ เป็นตัวสำคัญครับเพราะว่าเป็น กรรมการ พูดให้ว่าเป็นกรรมการประชาสัมพันธ์ของชมรมแบบอาวุโสก็ได้ครับ บางครั้งท่านก็ประสานงานกับ หน่วยราชการประสานงานกับโรงพยาบาลสมเด็จเกี่ยวกับปัญหาต่างๆเกี่ยวกับขอความร่วมมือ บางอย่างเขาก็ได้บริจาค โต๊ะ ทำงานเก้าอี้ให้ด้วยเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนพิการเพราะท่าน แม้แต่เป็น ทางสายตาทั้งสองตาแล้วท่านก็ยังมีจิตใจเข้มแข็ง เป็นตัวอย่างให้คนพิการทั้งหลาย คนที่ตาไม่เห็นนะครับก็ยังมาทำงานยังเสียสละทั้งเวลาและ ทั้งเงินด้วยครับ คุณลีได้เป็นแบบอย่างให้คนพิการทั้งหลายได้มีความเข้มแข็งและก็อำเภอใกล้เคียงด้วยครับ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ปุ้ยอยู่ภายในโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะ แล้วก็อยู่กับคุณลีเขวนเหมนุ้ยค่ะ เป็นผู้ช่วยแพทย์แผนไทย สวัสดีค่ะพี่ลี
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ พี่ลีเป็นผู้พิการทางการเห็นนะคะ
ครับ
นอกจากเป็นผู้ช่วยแพทย์แผนไทยแล้ว พี่ลียังทำอะไรอีกบ้างคะ
ครับ ผมก็ช่วยงานชมรมนะครับ คือมีตำแหน่งของ กรรมการประชาสัมพันธ์ชมรม ชมรมนี่คือเป็นชมรมคนนาทวีไม่ทอดทิ้งกันนะครับ ก็คือดูแลสมาชิก ซึ่งเป็นคนพิการในพื้นที่ก็ทุกๆประเภทความพิการนะครับ
พี่ลีเนี่ยนอกจากจะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยแพทย์แผนไทยแล้ว ยังเป็นประชาสัมพันธ์ของชมรมคนนาทวีไม่ทอดทิ้งกันด้วย ตรงนี้ต้องทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างคะพี่ลี
ก็คือแจ้งข่าวสารข้อมูลต่างๆที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคนพิการนะครับ ว่าสถานการณ์เหตุการณ์อะไรบ้างที่มันเป็นเรื่องฮอตๆแล้วก็เกี่ยวข้องกับคนพิการ ไม่ว่าจะเป็นมุมบวกหรือว่ามุมลบหรือว่าข้อควรระมัดระวังในช่วงที่โรคระบาดอะไรแบบนี้ฮะ ถ้าเกิด ใกล้ลงมาในพื้นที่เราก็จะมีกิจกรรมอะไรบ้างในช่วงนี้ อย่างเช่นสำรวจคนพิการว่า ครอบครัวไหนยังไงที่มีความจำเป็นในเรื่องอะไรบ้างอย่างนี้ฮะ แล้วก็ถ้าเกิด มีความจำเป็นที่จะต้องใช้วีลแชร์อะไรต่างๆ เราก็จะขอความร่วมมือไปยังหน่วยงานที่เขาดูแลแล้วก็รับผิดชอบอยู่ ซึ่งขอการสนับสนุนนะครับ อย่างเช่นช่วง ต้นปี กลางปี 54 ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ขอ วีลแชร์สนับสนุนมาจากยสร้อยแล้วก็ธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่นะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนมาเพื่อที่จะ ช่วยเหลือเพื่อนคนพิการในพื้นที่นะครับ
ก่อนที่พี่ลีจะมองไม่เห็นเนี่ยค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะพี่ลีตอนนั้น
ผมมองเห็นปกติมาตั้งแต่ตอนเล็กนะฮะ มองเห็นเป็นปกติมาตั้งแต่ตอนเล็กเลย แต่ว่ามาตาบอดเอาตอนอายุ 5 ขวบนะครับ เนื่องจากว่าเป็นไข้ทรพิษนะ การรับภูมิคุ้มกันณขณะนั้นดูเหมือนจะยังไม่ได้มาตรฐานยังไงฮะ ก็ผมก็เลยต้องเป็นไข้แล้วก็ตาบอดไปในที่สุด ใช้ความพยายามรักษาหลายปีฮะ แต่ว่าในที่สุดแล้วก็ ต้องเป็นคนตาบอดไปตลอดชีพอย่างนี้ฮะ
แล้วแต่มันก็ค่อยๆปรับตัวใช่ไหมคะพี่ลี
ครับ ค่อยๆปรับตัวครับ เราก็ รู้สึกว่าชีวิตที่เป็นคนตาบอดเนี่ย คือมันคู่ขนานกับชีวิตเราแล้วแหละ เราจะ ไปคิดถึงอดีตเนี่ยมันไม่ได้แล้ว จะต้องใช้ชีวิตในแบบที่เราอยู่ในปัจจุบันนะ
ในแต่ละวันเนี่ยพี่ลีต้องทำอะไรยังไงบ้างคะ
ณ ตอนนั้นนะครับ ผม ทำตัวปรับใจได้ทำใจได้ก็อายุ 13 ไปถึง 17 เนี่ยผมก็ซอกแซกอะไรที่พอที่จะมีรายได้ให้กับตัวเองเนี่ยผมก็จะทำนะครับไม่ว่าจะผ่าหมากเพื่อทำเป็นหมากแห้งหรือว่าปอกมะพร้าวขูดมะพร้าว ขายกับแม่ค้าขายข้าวหลามอะไรแบบนี้ฮะหรือว่าไปโค่นกล้วยตัดกล้วยมาแล้วก็ เฉือนเขาเรียกว่าแหละให้มันสุกแล้วก็เอาไปขายกับเขาอะไรแบบนี้
การเดินทางของพี่ลีในวัยเด็กจนมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยมาเป็นผู้ช่วยแพทย์แผนไทยนี่ยากลำบากแค่ไหนยังไงคะพี่ลี
สภาพที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันคุ้นเคยมานานจึงในจิตใจเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ลำบากแล้วนะฮะในพื้นที่ที่เราคุ้นเคยก็เดินไม่ต้องใช้ไม้เท้า ส่วนพื้นที่ที่ว่าคุ้นเคยระดับหนึ่งแต่ว่าไม่มั่นใจนะก็ต้องใช้ไม้เท้าประกอบด้วยส่วนระยะทางที่ไกลออกไป ก็จะต้องมีผู้ช่วยมาช่วยดูแลอย่างนี้ฮะแต่ว่าในหมู่บ้านเองจากบ้านไปสวนอะไรต่างๆเนี่ยระยะทางมันก็1 กิโลอะไรแบบนี้เดินได้นะฮะช่วงนั้นช่วงที่เราคุ้นเคยอยู่อย่างนั้นเนี่ย ยังหุงข้าวแล้วก็ไปส่งให้กับพี่สาวซึ่งจากบ้านไปสวนเนี่ยก็เกือบ1 กิโลฮะก็เดินด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องใช้ไม้เท้านะ
อ๋อด้วยความคุ้นเคยที่เราแบบเคยชินแล้วก็รู้แล้วว่าอะไรอยู่ตรงไหน
ครับครับใช่
ทราบมาว่าพี่ลีเนี่ยนอกจากจะต้องต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายแล้วก็ได้มาดูแลผู้พิการพี่ลียังเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวด้วยเลี้ยงลูกอีก2คน
ใช่ครับตอนนี้ผมก็ดูแลลูกทั้ง2คนก็ หลังจากที่แยกทางจากคุณแม่ของลูกๆมาแล้วเนี่ยก็ดูแลเข้ามาตลอดฮะตอนนี้ลูกคนแรกนะก็เรียนอยู่ปี3ฮะ คนที่2นี่ก็เรียนอยู่ม.5 นะครับปีนี้
พี่ลีผ่านจุดนั้นมาได้ยังไงคะการที่เราเองเนี่ยก็มองไม่เห็นแล้วโดยคนปกติแล้วเนี่ยการเลี้ยงอีก2ชีวิตเนี่ยก็ยากแล้วก็เหนื่อยแล้วพี่ลีผ่านตรงนี้มายังไงคะ
ก็จัดสรรเวลานะครับเริ่มแรกเลยจากที่ว่าเขาทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยเราก็ค่อยๆฝึกเขานะครับโดยที่เรารับภาระทั้งหมดก่อนไม่ว่าจะเป็น ซักเสื้อผ้ารีดเสื้อผ้าให้กับลูกๆไปโรงเรียนอะไรแบบนี้ครับ
มีช่วงไหนของชีวิตไหมคะที่พี่ลีรู้สึกว่าแบบ ท้อแล้วไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีเลยฮะมีแต่ว่าสิ่งที่จะมาท้าทายมันเป็น เรื่องใหญ่หรือว่าเรื่องเล็กแค่นั้นเองทุกอย่างเนี่ยผมไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าท้อฮะ เพียงแต่ว่าระดับ ของเรื่องนั้นอ่ะมัน เราให้ความสำคัญแค่ไหนถ้าเกิดเราให้ความสำคัญเยอะก็จะเป็นเรื่องใหญ่แค่นั้นเอง
แล้วพี่ลีเนี่ยยึดหลักอะไรคะในการทำงานในการต่อสู้ชีวิตจนมาถึงตรงนี้ทั้งปัญหาต่างๆเนี่ยค่ะ
ผมมองว่าทุกคนจะต้องเจอปัญหาครับเพียงแต่ว่าปัญหาที่เขาเจอเนี่ยเขาแก้ยังไงและทุกคนที่ผ่านมาได้เนี่ยผมก็มั่นใจว่า เขามีทางแก้ของเขาเราก็กลับมามองในตัวของเราเลยฮะ ว่าปัญหาที่เราเจออยู่เนี่ย ทางออกของปัญหาเนี่ยจะต้องอยู่ข้างๆนี่แหละอยู่ไม่ได้ไกลจากนี้แหละเราก็ค่อยๆหาวิธีกันครับ สมมุติว่าเป็นภาระเรื่องการเลี้ยงดูลูกเราก็ค่อยๆ เพิ่มเสริมความสามารถให้กับเขาค่อยๆเติม ความรับผิดชอบให้กับเขาหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเบาลง
คุณผู้ชมคะนอกจากนี้ค่ะพี่ลีก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ให้ความสำคัญกับการศึกษาแล้วก็มองว่าการศึกษาเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตได้ตรงนี้เปลี่ยนชีวิตเรายังไงบ้างคะพี่ลี
การศึกษาให้เราเปลี่ยนชีวิตมากเลยครับอย่างแรกเลยคือมุมมองแง่คิดอะไรต่างๆเนี่ยจะเข้าใจกับสถานการณ์ความเป็นจริงมากขึ้นนะฮะ ผมเริ่มเรียนประถมตอนอายุ 27 นะฮะหลังจากที่ผมตาบอดมาก็ช่วงนั้นไม่ได้เรียนเลยแล้วก็มาเริ่มเรียน เอาตอนอายุ 27 ตอนนั้นก็เริ่มเรียน ประถมมัธยมต้นมัธยมปลายแล้วก็ป.ตรีนะฮะก็ใช้เวลาไปทั้งสิ้น 6 ปีครึ่งนะครับจนจบปริญญาตรี การศึกษาเป็นต้นทุนทางความคิดมากนะเพราะว่าถ้าเกิดเรามีความรู้มีความเข้าใจเนี่ย จะหันไปทางไหนก็รู้สึกว่ามันจะง่ายนะฮะการศึกษาทุกวันนี้เนี่ยเรามีช่องทางเรียนรู้ได้หลากหลายมากขึ้นไม่จำเป็นจะต้องเรียนในระบบไม่จำเป็นจะต้อง เรียนในมหาวิทยาลัยอย่าง พี่ๆน้องๆที่เป็นคนตาบอดด้วยกันแล้วเขายังไม่ได้จบวิชานวดมาเนี่ย ผมก็จับมือกับทางโรงพยาบาลนะครับแล้วก็มูลนิธิเด็กพิการมูลนิธิสาธารณสุขกับการพัฒนาได้เปิดโครงการ สอนหลักสูตรวิชาชีพการนวดไทยในพื้นที่นาทวีขึ้นนะครับ ก็ทำให้มีเพื่อนคนพิการจำนวนหนึ่งได้เข้ามาเรียน หลังจากนั้นพอเขาจบหลักสูตรนี้ออกมาเราก็ดึงเขาเข้ามาทำงานในโรงพยาบาลนะครับ ผมก็มีช่องสำหรับ แบ่งปันความเห็นให้ กำลังใจแล้วก็แนะแนวการใช้ iPhone นะครับก็เป็นช่อง Lee Channel ครับ ก็ฝากเพื่อนๆซึ่งเป็นผู้พิการหรือว่าครอบครัวเพื่อนคนพิการก็ไปร่วม รับชมแล้วก็แสดงความคิดเห็นติติง ให้คำเสนอแนะอะไรต่างๆได้นะครับ
คุณผู้ชมคะ นอกจากพี่ลีจะคอยให้ความรู้แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการที่มาติดต่อที่ชมรมแล้วนะคะ พี่ลีและสมาชิกในชมรมยังคอยไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราตามพี่ลีไปกันเลยนะคะ ภารกิจสำคัญอีกหนึ่งอย่างของชมรมคนนาทวีไม่ทอดทิ้งกัน ก็คือการเปิดโอกาสให้คนพิการได้เรียนรู้ ทดลอง ฝึกปฏิบัติ และได้รับโอกาส พวกเขาก็จะสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดี พึ่งพาตนเอง ดูแลครอบครัวได้ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และเป็นส่วนหนึ่งของสังคมอย่างภาคภูมิใจ
ก็จบมาก็ไม่ได้มีงานอะไรทำอะค่ะ แล้วก็พอดีบังเอิญ ศูนย์การศึกษาของ แถวๆบ้านนะคะก็เปิดรับ สมัครแบบ เรียนนวดคนปกติธรรมดาทั่วไปอะนะคะ ไม่ใช่คนพิการก็แบบว่า เขาขาดคนก็เลยลองไปเรียนดูว่าจะเรียนได้ไหมก็เลยพอเรียนได้แล้วก็ได้ออกมาทำงานเล็กๆน้อยๆอะค่ะ แบบลองนวดคนข้างๆญาติๆอะไรก็คือได้มา นวดอยู่พักนึงก็เลยติดต่อกับเพื่อนอีกคนนึงก็ได้มาติดต่อกับบังลีจนได้เข้ามาเป็น ส่วนหนึ่งของชมรม คนนาทวีไม่ทอดทิ้งกันนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นก็ได้โอกาสของชมรมเนี่ยค่ะเขาได้ดึงโครงการนวด มูลนิธิเด็กพิการกับของกระทรวงสาธารณสุขอะค่ะก็เลย ได้มีโอกาสเรียนแล้วก็ได้มา ทำงานเป็นผู้ช่วยแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จเนี่ยค่ะ จากที่ว่าเรามีรายได้แบบไม่มั่นคงอะค่ะคือได้บ้างไม่ได้บ้างอะค่ะก็เลย คือช่วงแรกๆอะค่ะ ที่ตัวเองไม่มีครอบครัวก็คือแบบ อะไรก็ได้ใช่ไหมคะแต่พอมีครอบครัวก็คือความมั่นคงก็ต้องเริ่มมันต้องมีแล้วอะค่ะก็เลยแบบเลือกแบบว่าต้องมาทำอะไรก็ได้ที่มัน มีรายได้ที่มั่นคงขึ้นมาสักหน่อยอะค่ะอย่างน้อยคือพาครอบครัวได้อะค่ะเหมือนมี ข้อมูลมีอะไรที่ว่าสิทธิคนพิการ ได้รับ เราก็คือได้รับได้ในส่วนนั้นด้วยอะค่ะก็คือความมั่นคงทางด้าน รายได้ก็คือแน่นอนมั่นคงแล้วก็สามารถแบบ เหมือนกับเป็นรายได้หลักให้กับ การใช้จ่ายในครอบครัวค่ะตอนนี้ก็คือมีภาระครอบครัวมีลูก2คนก็คือค่าเล่าเรียนลูกค่าใช้จ่ายต่างๆอะค่ะ ภูมิใจก็ดีใจที่ตัวเองได้มีรายได้แบบเหมือนเราเป็นคนพิการแต่ไม่ได้เป็นภาระกับคนอื่นอะค่ะ
สำหรับผมก็เป็นคนพิการทางการเห็นนะ ได้เรียนนวดมาก็ประมาณ9 ปี 9 ปีมาแล้ว แล้วก็พอนวด ได้แล้วเป็นแล้วก็ได้ ไปอยู่ตามร้านนวดที่เขาเปิดมาที่เขาเปิดแล้วก็ส่วนมากร้านที่ผมไปนวดอยู่ก็เป็นร้านนวดคนตาบอดรายได้ก็พอเลี้ยงตัวได้เลี้ยงครอบครัวได้ ก็อาจจะไม่มากแต่ก็พอ เลี้ยงครอบครัวได้ก็พอมาอยู่ที่นี่ก็ รายได้ก็จะ มั่นคงกว่าที่เราเคยไปทำงานมา ที่ได้มานวดที่นี่ก็จะมีรายได้ทุกวัน ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตการอยู่ด้วยกัน กับคนปกติแล้วก็คนพิการนะก็สำหรับผมนี่ได้เรียนมาแล้วได้เรียนข้างนอกมาแล้วแต่ว่าทางชมรมที่นี่ เขาก็มีเปิดสอนอยู่ครับแล้วก็ แต่สำหรับผมนี่ไม่ได้มาเรียนไม่ได้เรียนที่นี่ผมเรียนจากข้างนอกมาแล้วก็เลยมาที่นี่ก็ได้ทำงานเลย ถ้าเรามา ได้มาเป็นสมาชิกของชมรมแล้วอย่างน้อยๆเขาจะมีข่าวคราวเกี่ยวกับของ ทางพมจ.ที่เขาให้ความรู้เกี่ยวกับคนพิการหรือว่ามี เรื่องเกี่ยวกับ อาชีพของคนพิการก็จะส่งเขามา ทางชมรมแล้วก็ชมรมก็จะ บอกให้กับสมาชิกได้ถ้าเกิด เราไม่ได้เข้าชมรมเราอาจจะไม่ทราบเรื่องนี้ครับ
ตั้งคือเร็วล่ะ
บางนี่ยิงจ้า อะไรมาตั้ง
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก
ดีใจ
บายใจ
ค่ะถูกรถชนค่ะ ก็15 ปีแล้วค่ะตั้งแต่ปี50ค่ะเส้นเลือดในสมองค่ะเลือดคลั่งในสมอง ก็ไม่ผ่าค่ะเพราะว่ามันอยู่กระจายทั่วหัวเลยค่ะ ผ่า เท่าเม็ดสารเม็ดข้าวสารนะคะผ่าไม่ได้ค่ะ นอนโรงพยาบาลก็ประมาณ3 เดือนค่ะ3 เดือนแล้วกลับมาอยู่บ้าน ก็อยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะมีทำกายภาพบำบัดบ้างค่ะบางครั้งแต่ว่าหมอบอกว่า ช่วยบรรเทาแค่นั้นค่ะโอกาสหายไม่มีค่ะ ทางชมรมก็ให้รถเข็นเวลารถเข็นเสียอะไรทางชมรมก็เสนอไปทางอสม.ก็ประสานงานให้ค่ะก็มีของให้ค่ะ มีของทางอสม.อะไรก็มีของให้มีข้าวสารอาหารแห้งให้ตลอดค่ะเขาก็รับรู้ค่ะดีใจค่ะ ดีใจรับรู้ตลอดค่ะแต่ว่าพูดออกมาไม่ได้แค่นั้นเองค่ะ ก็รับรู้ค่ะ รถเข็นหรือว่าเขาจะมาถามตลอดว่าจะเอาอะไรบ้างถ้าใช้แพมเพิร์สก็จะให้แพมเพิร์สตอนนี้ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้แพมเพิร์สแต่ว่าถ้ารถเข็นอะไรเสียก็ทางชมรมก็แจ้งไปก็จะให้ค่ะ ให้ไม่เคยขัดข้องค่ะ ต้องขอบคุณทางชมรมค่ะขอบคุณทางชมรมขอบคุณอสม.ขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
มือที่คอยสัมผัสปลอบประโลม คำถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ การแวะเวียนไปเยี่ยมไปหา เสมือนหนึ่งเป็นยาชูกำลังใจให้แก่คนพิการด้วยกัน